สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
นี่ นี่ เชิญได้นะเชิญได้เชิญได้
ครับ
ต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ซีรีส์ของคุณรักไม่รู้ภาษา
ครับ
เรื่องราวคือเป็นเรื่องราวของต้าห์อู๋เล่นเป็นหนุ่มจีน
ใช่ครับเป็นพี่หยางครับ
ครับ
ชื่อว่าหยางนะฮะมีความใฝ่ฝันว่าจะมาทำธุรกิจในประเทศไทย
ใช่ ไม่ใช่ความฝันดีกว่าคือมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้หยางเนี่ยต้องมาเปิดธุรกิจซึ่งเขาเหลือแค่ในไทยแล้วใน
อ่า มันเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณแล้ว
ใช่เป็นโอกาสสุดท้ายซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเขาจำความได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยเคยมาเปิดที่นี่เขาก็เลยจะต้อง
อ่า
มาหาที่นี่แต่มันเปิดไม่ได้ครับเพราะเขาเป็นคนจีน
อ้าว อ่าต้องมีหุ้นส่วน
ใช่ครับ
ซึ่งหุ้นส่วนก็คือออฟโรดนั่นเอง
ใช่ครับพี่เกลือ
นะฮะเห็นบอกว่าตัวละครของเราคืออยากเปิดธุรกิจเพราะเอาใจหญิง
โอ้โหใช่เลยครับจริงๆภูมิใจเนี่ยเป็นคนที่มีบ้านมีฐานะอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นคนที่ชอบแบบชอบพี่แบบผู้หญิงคนนึงมากๆเป็น
เออ อยากพิชิตใจผู้หญิง
ใช่คือเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์จีน
อ่า
ซึ่งเขาเนี่ยชอบคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเพราะว่าจะได้แบบมีความเป็นผู้ใหญ่แต่ตัวเราเองเนี่ยไม่เคยทำอะไรเลยด้วยตัวเอง
ฮะ <laughs> อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วยังไงเราต้องทำให้เขาชอบเราให้ได้ก็เลย
อ่า
นี่แหละครับภาษาจีนกับธุรกิจก็เลยมาเจอเขา
นั่นเป็นสาเหตุที่ตัวละครสองตัวนี้ต้องมาพบเจอกัน
ใช่
ใช่
ซึ่งในเรื่องนี้ถ้าคุณเล่นเป็นคนจีนแล้วพี่ได้ดูนะคุณพูดจีนได้คล่องมากคุณไปเรียนมาจากที่ไหนฮะ
ครับ
ก็จริงๆจีนเนี่ยบ้านเป็นคนจีนอยู่แล้วจีนแต้จิ๋วแต่ว่าป๊าก็พูดจีนกลางได้บ้างแต่คือไม่เคยได้เรียนจีนเลยจนกระทั่งเมื่อสองปีที่แล้วครับเรามีโอกาสได้ไปแข่งขันที่รายการ
อ่า
Survivor ที่จีนมันเลยจะต้อง train รอบแรกไม่ได้เรียนเลยคือไปจีนเลยก็คือไปอยู่กับ
อ่า
native เลยเริ่มออกเสียงใหม่หมดเลยครับ
แล้วทุกวันนี้คุณพูดจีนกลางได้ไหม
communicate ได้ครับเอาตัวรอดได้
โอ้โห
อ่า
ซึ่งเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะต้าห์อู๋คุณเพิ่งไปร้องเพลงที่ประเทศจีนแล้วร้องเพลงจีนด้วย
ใช่ครับ
แล้วสำเนียงของเขาคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเหมือนเป็นเจ้าของภาษาเลยครับไปชมคลิปนี้นะฮะ โอ้โห เอาจริงถ้าไม่รู้จักคิดว่าคุณเป็นนักร้องจีนนะเนี่ย
โอ้โหขอบคุณครับค่อนข้างดีใจกับเสียงตอบรับเพราะว่าอ่าอย่างคนที่เป็นเหล่าซือที่อยู่ที่ไทยอ่ะเขาบอกว่าเนี่ยที่จีนเขามีกระแสขึ้นมาเลยนะว่าคนนี้คือใครเขาเป็นใครเขาเริ่มไปขุดหากันแล้วก็คลิปมันแมสมากใน
ครับ
TikTok ไทยแล้วก็โต่วยินที่จีนด้วย
ผมได้ถามว่าชีวิตคุณเริ่มต้นมาจากครอบครัวที่ก็ไม่ได้สุขสบายอะไร
ใช่ครับ
นะฮะต้องต่อสู้มาที่บ้านทำทำอะไรครับทำธุรกิจอะไรฮะ
ป๊าเป็นเจ้าของโรงงิ้วครับ
โรงงิ้ว
ใช่ฮะ
อืม
อ๋อคุณถึงได้ภาษาจีนด้วย
ใช่ครับเป็นจีนแต้จิ๋ว
เอามาที่ออฟโรดบ้างดีกว่า
ครับ
บ้านคุณก็ไม่ได้เป็นบ้านที่ที่จะร่ำรวยอะไร
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นความหวังของคุณบอกว่าชีวิตคุณจะดีได้คุณต้องมุ่งเน้นการเรียนอันนี้คือแนวความคิดของคุณ
ใช่ในความคิดของผม
อะไรทำให้คุณคิดว่าการเรียนทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไป
จริงๆตัวผมเองไม่ได้เชื่อเรื่องเกรดขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่คนมันยังบรรทัดฐานของคนมันยังวัดได้ถูกวัดด้วยเกรดอยู่อะผมก็รู้สึกว่าเราก็ต้องปรับตัวเข้ากับสังคม
ฮะ อ่า ครับ
แล้วก็คิดว่าถ้าเรา ตั้งใจเรียนมากๆแล้วเราจะได้โอกาสเจอโอกาสที่ดีขึ้นในอนาคตครับ
แน่นอนคุณกำลังรู้สึกว่าการเรียนเกรดดีก็ไม่ได้ว่าคุณจะทำงานได้ดีหรือออกไปใช้ชีวิตได้อย่างดีแต่แน่นอนว่าการมีเกรดที่ดีมันก็จะเป็นเหมือนใบเบิกทางที่ทำให้คนอยากรู้จักคุณมากขึ้นหรือมีโอกาสในการทำงานได้มากขึ้น
ใช่ ครับ ครับเป็นการทำให้คนยอมรับเราก่อนอ่ามันก็จะทำให้เราเจอคนได้เยอะขึ้นแล้วก็ยอมรับในตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนเรียนคุณเป็นเด็กเรียนดีไหมฮะตอนนี้
ได้ สามจุดเจ็ด อะไรอย่างเงี้ยครับ
เกียรตินิยมเลยหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าเป็นต่อเทอมครับมากสุดก็คือ สามจุดเจ็ด แต่ว่าเฉลี่ยก็คือ สามจุดห้าแปด เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคือ สามจุดหก ได้อันดับสอง
เอ อโอ้โหแต่เขาเก่งน้อง
ได้ครับหลุดมา ศูนย์จุดศูนย์สอง เพราะว่าเราทำงานตั้งแต่ปีสามถ่ายซีรีส์ปีสามแล้วก็มีแบบ feel แบบประกวดลาสไซคอนตอนปีสี่
ซึ่งเขาเรียนการเงินด้วยนะครับ
เรียนไฟแนนซ์ใช่ครับ
โหเอารถการที่คุณทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วคุณได้เกียรตินิยมอันดับสองมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วไฟแนนซ์นี่คือคนละเรื่องกับสิ่งที่คุณทำเลย
Finance ใช่
ใช่ครับคนละเรื่องเลยครับมีได้ทุนด้วยครับไปสอบชิงทุนของไฟแนนซ์
โอ
ได้ทุน้มาด้วยแข่งกับเด็กปอโทผมเป็นเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่เขาจะรับได้ใช่ครับประมาณนั้น
โห เฮ้ยผมมองผมมองคุณอีกแบบแล้วตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็ค่อนข้างที่ตั้งใจเรียนครับเหมือนวันหนึ่งเราตื่นเช้ามาสิบโมงถึงเกือบเที่ยงคืนผมอ่านหนังสือตลอด
คุณเคยรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเราทำงานได้แล้วนี่อยู่วงการบันเทิงมันไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนอะไรมากมายขนาดนี้หรอเคยคิดอย่างนั้นไหม
ไม่เลยครับผมรู้สึกว่าถ้าอะไรที่มันยังไม่มั่นคงผมก็ยังทำทุกอย่างให้เต็มที่เหมือนตอนนั้นเรายังเลือกก้าวเส้นทางไม่ได้ว่ามันอยู่สองขาอย่างเงี้ยฝั่งนี้อยู่อยู่การเงิน
<laughs> ซึ่งฉีกฉีกมากไกลมากไกลมาก
อ๋อฉีกเกิน ไกลมากไกลมาก
เออมันมันไกลขนาดนี้มันไกลขนาดนี้
ฝั่ง ฝั่งนี้อยู่การเงินฝั่งนี้อยู่แบบ
บันวันบันเทิง
วงการบันเทิงมันก็เลยรู้สึกว่าโหตัดสินใจยากเพราะตอนนั้นมันก็ยังไม่มั่นคงแต่พอเราได้
แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าปลายทางของการบันเทิงคืออะไร
ใช่ครับเพราะว่าเราอยากเอาเรียนให้ได้เพราะว่าเป้าหมายที่เข้ามามหาลัยก็คืออยากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเป็นใบเบิกทางที่จะแบบต่อยอดอะไรในเรื่องการเรียนต่อไปได้
โอ้โหแต่นี้ก็ถือว่าคุณสามารถทำทั้งสองอย่างได้ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะต้าห์อู๋ครับ
ครับ
ชีวิตเด็กของคุณคือการช่วยเหลือตัวเองเพื่อลดภาระของครอบครัวมาตลอดเลยเกิดอะไรขึ้นฮะ
เริ่มตั้งแต่ม หก ครับมีโอกาสได้ไปร้องเพลงในร้านในในผับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
ผมไปซ้อมดนตรีครับแล้วมีพี่เขาเห็นแววแล้วนักร้องเขาไปต่างประเทศพอดีเขาเลยดึงผมไปแล้วก็เอาเลยร้องตั้งแต่ม
ครับ ครับ
หก ปีหนึ่งปีสองปีสามเลยฮะ
ก็คือนักร้องนำวงนั้นก็คือไปต่างประเทศแล้วก็ไม่ได้กลับเข้าวงอีกเลย
ใช่ ใช่ครับผมก็คือเคลมเลย
ดึงผมคือดึงอย่างนี้นะ
แล้ว
ยอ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 เออ
เล่นอีกแล้วนะ เออแล้ว
โอ้โหแล้วร้องมากี่ที่ครับช่วงนั้น
ร้องเยอะมากครับคือมันมันมีช่วงหนึ่งที่ผมทำงานแบบทำหลายอย่างมากคืออย่างเช่นกลางวันผมไปเป็น เอ็ม ซี ใช่
เป็นพิธีกรด้วย
เป็นพิธีกรด้วยแล้วก็ไปไลฟ์ขายของแล้วตอนบางทีก็ในในหนึ่งวันนะครับไลฟ์ขายของถ้ามีอีเวนต์นะครับแล้วก็ไปไลฟ์อยู่ในแอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยแบบพูดคุยมันก็จะได้ตังค์มาแล้วก็จะทำเป็นอ่าเป็น เค โอ แอล ที่เราแบบไลฟ์เอาของแบบมาขายอะไรเงี้ยแล้วในขณะเดียวกัน
เออเอาของรับของมาขาย
ใช่กลางคืนก็ร้องเพลงกลางคืน ก็คืออาทิตย์หนึ่งเคยร้องเยอะสุดก็คือสิบเอ็ด สิบเอ็ดที่ใช่ เยอะมากก็มันมีแบบหนึ่งวันอย่างเช่นวันศุกร์เนี่ยผมร้องสามที่เลย
โอ้โห
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเสียงก็จะแบบแห้งๆหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันจะเป็นจะต้องใช้ตังค์ใช้เงินอะไรเงี้ยทุกอย่างผมแบบว่าหามาเองมอทรงมอไซค์คอม ต่างๆนะครับ
ผ่านมาทุกวันได้ยังไงฮะในช่วงเวลานั้นคือแบบแบบเราบอกตัวเองว่าอะไรทำไมทำให้เราแบบต้องต้องอดทนได้ขนาดนั้นเหนื่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ย
passion ครับความรักดีกว่าอย่างพวกการร้องกลางคืนถึงแม้มันจะเหนื่อยก็จริงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักแล้วมันสนุกอีกอย่างหนึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดถึงว่าเราจะมาเป็นนักร้องเลยมันแบบเราเราชอบบอกกับตัวเองว่าเออเราหน้าตาไม่ได้แบบตอนนั้นมันก็ไม่ได้หน้าตาที่แบบจะสู้คนอื่นได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้อง
ใช่
อย่างน้องพูดว่าหน้าตาเราไม่น่าสู้กันหนึ่ง
อืม
อย่างพี่นี่ไม่น่าจะอยู่ในวงการบันเทิงได้เลยนะ เนี่ย
เอ้ยคือตอนนั้นเรามีเราเรายังด้วยความที่เราก็ไม่ไม่ยังไม่อยากที่จะกล้าออกมาเพราะว่าการที่เราจะต้องหยุดการทำงานของเราเนี่ยเพื่อมาทำบางสิ่งบางอย่างเท่ากับว่าเราตัดช่องทางการทำ
ครับ
อ่า
เงินของเราไปเลย
แต่คุณก็เป็นคนที่กล้าเสี่ยงเหมือนกันนะเหมือนอย่างตอนที่คุณบอกว่าคุณไปจีน
ครับ
ขายทุกอย่างของตัวเองแล้วก็ส่งตัวเองไปประกวดที่จีนโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลของการประกวดนั้นจะเป็นยังไง
ใช่ครับเพราะว่าผมก็มานั่งคิดเหมือนกันว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ยต่อไปมันไหวไหมร่างกายของเราเนี่ยครับมันมีช่วงที่เราทำงานเพื่อมารักษาตัวเองฉีดสเตียรอยด์อย่างเงี้ยแล้วมันไม่ไหว
ครับ
ก็รู้สึกว่าพอมีโอกาสเข้ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วอย่างน้อยอ่ะเอาความสามารถของเราอ่ะไปให้คนดูหน่อยว่า ตอนนั้นผมตั้งเลยว่า คนอาจจะชอบเราที่ความสามารถได้ไหมผมก็เลยไปสู้เลยครับ
ครับ ไปแบบไม่รู้จักใครเลย
ไม่รู้จักใครเลยครับ
ดุยๆไปจีนทำไมเลือกจีนฮะ
เขามีออดิชั่นครับซึ่งเราก็ไม่มีบริษัท
อ๋อ
support ด้วยตอนนั้นเราก็เขาออดิชั่นแล้วเราก็ผ่านเราก็ไปไปจีนเลยเขาทำวีซงวีซ่าเราก็ต้องทำเองด้วยวีซ่าเงินออกเองทุกอย่างไปอยู่ที่พักห้องแคบๆแบบ ยี่สิบตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเตียงข้างๆข้างๆก็คือห้องน้ำแล้วแต่ก็
ฮะ
อยู่ได้เดินวันละครึ่งชั่วโมงไปซ้อมเพื่อที่จะรอถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันก็ไปเรื่อยๆเงินมันก็จะค่อยๆหมดค่อยๆหมดนานเข้านานเข้าเราก็ต้องเริ่มขายของที่เราซื้อมาเริ่มจากคอมคอมเสร็จก็ต้องเป็นมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
จนกระทั่งมันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ถ่ายเพราะเนื่องจากตอนนั้นมันมีโคโรนาไวรัสเข้ามาพอดี
คุณบินไปถึงจีนใช้เงินทั้งหมดของในชีวิตของตัวเองที่สะสมมาเพื่อจะมีความหวังว่าฉันจะต้องไปโด่งดังที่จีนให้ได้ปรากฏว่าติดด้วยนะแต่รายการไม่ถ่ายเพราะว่ามีโควิดมา
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับมันมันหลายเหตุผลมากอย่างผมวีซ่ามันเราไม่ได้มีบริษัทเพราะฉะนั้นการทำวีซ่ามันเป็นเดือนเดียว การที่เราจะต้องกลับมาแล้วเข้าไปใหม่เขาไม่ให้เข้าแล้วเนื่องจากเขามีการกักกักกันเรื่องของโคโรนาไวรัส
โอ้โหชีวิต ออฟโรดคุณก็ไม่ต่างจากพี่ต้าอู่เลย
ครับ
ในเรื่องของการพยายามที่จะมายืนในฐานะของศิลปินในวงการบันเทิงนี้
ครับ
อย่างพี่ต้าอู่เขาบอกว่าเขามีความสามารถแต่คุณกลับบอกพวกเราว่าคุณไม่มีความสามารถอะไรเลยแล้วคุณต้องขอบคุณแฟนๆมากในการที่คุณมายืนอยู่ตรงนี้คืออะไรฮะ
คือจะมันเป็นจังหวะชีวิตด้วยครับพี่เกลือ เพราะว่าคือตัวผมเองอ่ะไม่เคยฝึกร้องฝึกเต้นมาเลย เพราะว่าผมมุ่งแต่เรียน
<laughs> เป็นเด็กเรียนมาเลย
เออเต้นไม่ยุ่งมุ่งแต่เรียนอะไรอย่างนี้ คือเราก็ไม่เคยแบบว่าทำอะไรตรงนี้แบบจริงจังเลยครับ
<laughs>
แล้วตอนนั้นอ่ะเหมือนผมอ่ะจะมีถ่ายซีรีส์ผม cast ของ เอ ไทม์ มาได้ แล้ว เขาว่ามันรายการ Last Icon เป็นรายการที่ค่ายแต่ละค่ายเนี่ยต้องส่งตัวแทนไป
ครับ
แล้วในค่ายผมมีสิบสี่คน
ครับ
คือเขาก็เลือกผมมาด้วยอ่ะคือตอนนั้นผมก็ถามเหตุผลเขากลับไปว่าตอนนั้นเขาเลือกผมไปเพราะอะไรเขาก็บอกว่าเขาเห็นความสู้ในตัวผมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาก็เลยเลือกที่จะส่งผมไป
เออ เพราะอะไร ฮะ
ผมก็รู้สึกว่าจะไปดีไหมวะ
อ่า
เพราะกลัวครับมีความกลัวคนเราที่ทำอะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะพี่เกลือแล้วเราต้องไปทำในระดับที่แบบ
อืม
เวทีที่แบบคนเขาเก่งๆแล้วมีคนดูทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
นี่นี่คนดูทั้งประเทศนะ ถ้าเราพลาดคือพลาดเลย
ใช่คือมันยิ่งใหญ่มากแต่ผมก็รู้สึกว่าเอาวะ ไหนลองเข้าไปสักตั้งวะอยากรู้ว่าถ้าเราพยายามหรือว่าเราสู้มันอ่ะมันจะไปได้ไกลสักแค่ไหน
เขาเจอผมด้วยครับเขาเลยไม่พลาดเลย
นี่
เออ
แหมเก่งไหม
กำลังจะปูเข้าก็แล้วพอเราได้เข้า
ไม่แต่จริงๆนะในรายการเนี่ยคนรู้สึกได้เลยว่าคู่คุณคนเริ่มรู้สึกแบบชื่นชอบคู่คุณจากรายการนี้แหละด้วยความที่คุณก็เหมือนไม่เป็นมาเลย
ไม่เป็นมาเลยครับ
แล้วก็มีพี่ต้าห์อู๋คอยช่วยตลอดเวลาคอย support ตลอดเวลา
ครับคือด้วยความที่รายการมันมันเป็นเป็นแบบเด็กสามสิบห้าคนคือเพื่อนนิสัยดีกันมากๆเลยผมเข้าไปผมไม่ได้รู้สึกว่า feel แบบแข่งกันเลยก็โชคดีที่ผมได้เจอเขาเจอครั้งแรกคือที่แบบได้คุยกันจริงๆนะก็คือตอนห้องอัดเขามาช่วยเขาอัดเสียงตอนเพลงแบบแนะนำตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แข่ง อ่า เออ เออเออ
ก็ใช้เวลาอัดนานมากแล้วเขาก็ช่วยผมมาตลอดแล้วพอเราไม่ได้มีโอกาส stage แรกด้วยกันอีกก็ได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ได้เขาได้เลือกผมมาใน อี พี stage ต่อไปจนได้มาเป็นแบบ stage สุดท้ายแล้วก็ได้เป็น last one
สมพงษ์กันไปหมดเลย
สมพงษ์อืม
หมายถึงว่าแบบจังหวะไงพี่
ใช่ เอาพวกเราออกเรือกันเว้ย
เออเหมือนกิ้งก่ากับใบห่านฮะ
เฮ้ยกิ่งทองใบหยก
ตอนแรกนึกว่าจะแบบกิ้งก่ากับกิ้งกือ
อ๋อ
อะไรวะ
โอเคอะไรวะเนี่ยแต่จริงๆอ่ะต้องขอบคุณรูปแบบรายการแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ชื่นชอบเห็นอะไรในตัวผมนะครับก็ก็ได้เลือกผมมาเป็นหนึ่งในห้าคน
อื
จริงเพราะผมรู้ตัวดีพี่เกือบมันมีคนที่ในรายการที่เก่งกว่าผมอีกเยอะมากๆเลย
ม ในในโลกนี้มีคนเก่งเยอะมากในโลกออฟโรดแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้หมายความว่าคนเก่งจะชนะเสมอไปเพราะส่วนใหญ่บางครั้งคนเก่งมักจะพ่ายแพ้คนที่พยายามมากกว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
ผมว่าคุณมีสิ่งนั้นเลยทำให้แฟนๆรักคุณ ตอนนี้เป้าหมายทั้งคู่
ครับ
เหมือนกันเลยคือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
ใช่ครับ
ใช่ครับจริงๆเป้าหมายของผมเนี่ยตอนนี้ผมปิดบ้านกับทุกอย่างที่แบบปามาคือลำบากจริงๆอย่างแม่ก็มีทองก็ต้องเอาทองไปฝากไปอะไรอย่างเงี้ยเอาบ้านไปเข้าจำนอง
บ้านก็จำนองทองจำนำนะอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
บ้านจำนองทองจำนำอย่างนี้นะ
แล้วเขาก็ค่อนข้างเครียดด้วยความที่แม่ผมอายุห่างกับผมเยอะมากหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมอยากให้เขาพักแล้วสิ่งที่ทำได้มากที่สุดตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ให้เราหาเงินได้เยอะที่สุดเพื่อที่ให้เขาพักได้แล้วแล้ววันปีนี้ก็คือวางแผนเลยว่าทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาอยู่แล้วไม่ต้องออกไปทำงานแล้วหรือเอาสิ่งที่เขารักถ้าเขาชอบในการยังร้องงิ้วอยู่อะไรเงี้ยหาที่ให้เขา ทำเลย
เออก็คือเรียกได้ว่าปิดบ้านก็คือเคลียร์หนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ
หนี้ที่คุณพ่อคุณแม่มี
ใช่
ทั้งบ้านทั้งทองคุณแม่ก็ไปเอาคืนกลับมาแล้ว
ครับ
นะฮะแต่เขายังทำงานอยู่ยังคงทำงานอยู่
ตอนนี้อยู่มาเลเซียครับ
ทำอะไรอ่ะ
เป็นห่วงมากเลยก็คืออ่าที่มาเลมันก็จะมีคนจ้างเป็นงิ้วบ้างแต่ว่าเป็นแบบโรงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไป
เออ อ๋อ
มันเหมือนกับเราจ้างคนมาเล่นที่ศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะไปอยู่ตรงนู้นในกับฝั่งนู้นแล้วแม่ชอบทำกับข้าวแล้วพ่อก็บ่นไม่อร่อย
อ๋อ
เรา <laughs> เราไม่อยากเราไม่อยากให้แม่เหนื่อยฟรี
เออ
<laughs> เราก็เลยแบบ
นะ
เออกลับมาทำใช่
คือถ้าเหนื่อยแล้วพ่อบอกอร่อยเนี่ย ก็น่าน่าน่าทำต่อ
แล้วเขาก็แม่ก็ทำจริงจังแบบทุกคนก็ไม่กล้าพูด ยอกยอกเดี๋ยวแม่ดูแม่งอนแล้ว
เออแม่งอนแล้ว
ยอกยอก
มีมีอะไรจะบอกพ่อแม่ไหม
กลับมาทำข้าวให้อู๋กิน
อ่ะจริงๆมันเป็นมันเป็นความฝันของลูกจริงนะว่าพ่อแม่เหนื่อยเพื่อเรามาเยอะแล้วถ้าวันหนึ่งเราสามารถทำให้เขาแบบหยุดทำงานแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในบั้นปลายได้มันจะเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราสำเร็จมากในฐานะลูกคนหนึ่ง
ครับ ใช่ ใช่พี่เกิร์ลแล้วผมรู้ว่าแบบคือเวลาของผมกับเขามันไม่ได้รู้ว่าอีกเยอะแค่ไหนผมก็บอกเขาทุกวันว่าแบบม้าอยู่ใช้เงินอู๋ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ก่อนอายุยืนยืนทนลำบากหน่อยปวดขาไม่เป็นไรเดี๋ยวนวดให้
ถูกต้องฮะ เออ ใช่ เอ้ยออฟโรดเหรอครับ
ครับผมก็ถ้าเป้าหมายของผมก็คืออยากสร้างบ้านให้เสร็จครับแล้วก็มีเงินพอที่จะเลี้ยงดูเขาได้
เออ
ใช่ครับบ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้มันยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าที่ผมผมผมมาเมื่อก่อนผมอายมากตอนแรกก็คิดด้วยเหมือนกันว่าจะมาพูดดีไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมอยากเป็น inspire ให้กับใครหลายๆคนผมรู้สึกว่ามองตรงนี้เป็น passion ครับพอเราเห็นความลำบากตรงนี้เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเราก็อยากจะ ทำออกมาให้สำเร็จแล้วก็เราเหนื่อยแค่ไหนเราก็จะสู้ทุกอย่างเพื่อที่จะทำตรงนั้นให้ได้
ผมว่านี่นี่นี่เป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณทำทุกอย่างได้ได้ได้ดีนะฮะที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เพื่อตัวคุณเองอะคุณทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยผมเชื่อว่าความกตัญญูนั้นความรักในคุณพ่อคุณแม่นะผลักดันให้คุณเดินมาจนถึงทุกวันนี้และที่สำคัญคือคุณเป็นเด็กที่ไม่หยุดพยายามนั่นเป็นคนที่น่ากลัวมากไม่ว่าคุณจะล้มกี่ครั้งคุณจะลุกขึ้นมาแล้วคุณจะเดินต่อไปเสนอและผมหวังว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแสดงของพวกคุณและหวังว่านี่เป็นแค่เส้นทางที่เพิ่งเริ่มต้นและมันคงยังไปได้อีกไกลขอบคุณน้องๆที่ให้เกียรติในรายการของเราด้วยนะฮะ
โอ้ยขอบคุณมากพี่เกลือเป็นเกียรติเหมือนกันครับ
ถ้าคุณอยากสนับสนุนทั้งสองคนนะฮะอย่าลืมติดตามกันให้ดีกับซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษาสัปดาห์ที่ผ่านมาจูบกันไปแล้ว
อืม
สัปดาห์นี้ยังไงคืนกำไรเพิ่มเติมให้คนดูบ้างไหมยังไงฮะ
โอ้โห
อันนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวในซีรีส์ละกัน
นะ
เออ
ความรู้สึกมันมาพอดี
มันมามันมา
เออ
แต่เดี๋ยวจะรู้ว่าความรู้สึกต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงละ
ครับ
อ้าวหรือมันจะแค่เคิมแล้วก็
เออ
สั่งจากความเคิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อ่าใช่ครับ
ผมว่ากูไม่กลับแล้วติดใจ
อ้าว อ้า
เออ
ต้องติดตามกันให้ดีนะฮะกับซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษานะครับทุกวันเสาร์สามทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ขอบคุณต้าห์อู๋ออฟโรดมากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ